ฉันให้เธอหมดใจแต่ว่าเธอแค่ครึ่งเหมือนจิบกาแฟที่ไม่มีน้ำตาลจืดจนฝืนฉันเดินข้างเธอทุกวันแต่เธอกลับมองใครคนรักนี้มันเหมือนหนังเศร้าที่ฉันไม่รู้ตอนจบเธอบอกว่ารักแต่ปากก็ได้แค่บอกคำพูดว่าคิดถึงมันดูเหมือนลมผ่านไปเหมือนเธออยู่ตรงนี้แต่ใจเธอลอยไกลลายเหมือนฉันแค่ตัวแทนใช้แทนคนที่เธอเสียดายรักที่ไม่เต็มมันเจ็บมากกว่ารักที่หายอยู่ไปก็ไร้ค่าเหมือนจิตใจโดนทำลายฉันขอเดินออกมาแม้จะเจ็บจนแทบบ้าแต่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แล้วต้องร้องไห้ทุกครารักที่ไม่เต็มมันเจ็บมากกว่ารักที่หายอยู่ไปก็ไร้ค่าเหมือนจิตใจโดนทำลายฉันขอเดินออกมาแม้จะเจ็บจนแทบบ้าแต่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แล้วต้องร้องไห้ทุกคราเธอเคยยิ้มให้ฉันแต่ตอนนี้กลับหันหลังฉันยังอยู่ที่เดิมแต่เธอไปอยู่ข้างใครอีกครั้งทุกข้อความที่เคยส่งมันยังอยู่ในมือถือแต่ความรู้สึกนั้นละมันลบไปกับสายลมคือฉันไม่โทษเธอหรอกที่รักฉันไม่พอเพียงแค่อยากให้รู้ว่าฉันเคยรักเธอจริงหนอและแม้มันจบลงด้วยน้ำตาเต็มเบาอย่างน้อยก็ได้รักเธอแม้จะเจ็บเหมือนทุกเชือนเบากา ทุกครั้งรักแค่ครึ่งเดียว ก็เจ็บได้มากกว่าการไม่ได้รักเลยรักที่ไม่เต็มมันเจ็บมากกว่ารักที่หายอยู่ไปก็ไร้ค่าเหมือนจิตใจโดนทำลายฉันขอเดินออกมาแม้จะเจ็บจนแทบบ้าแต่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แล้วต้องร้องไห้ทุกครารักที่ไม่เต็มมันเจ็บมากกว่ารักที่หายอยู่ไปก็ไร้ค่าเหมือนจิตใจโดนทำลายฉันขอเดินออกมาแม้จะเจ็บจนแทบบ้าแต่ดีกว่าอยู่ตรงนี้แล้วต้องร้องไห้ทุกครา